คือเราก็ดีใจมากๆครับที่จะได้ไปร่วมงาน MoneyExpo ซึ่งจริงๆเราก็เข้าร่วมทุกๆปีนะครับ ในปีนี้นะครับเราอยู่ที่บูธ เค ห้า นะครับเริ่มงานเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ Impact เมืองทองธานีนะครับภายในงานเนี่ยก็จะอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ครับเรามี Product พิเศษ สาม Product นะครับที่เป็นอัตราดอกเบี้ยถูกมากๆนะครับถ้าเทียบตอนนี้ก็ถูกถือว่าถูกมากๆเลยนะครับเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับสามปีแรก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะเป็น สินเชื่อนำร่องของ SME D Bank นะครับแล้วก็มีการผ่อนปรนเรื่องหลักประกันนะครับเพื่อให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งทุนมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญครับเมื่อท่านยื่นขอสินเชื่อภายในโครงการนะครับเราก็ยังมีการ ให้เป็น ส่วนที่จะไปช่วยลดต้นทุนทางด้านการเงินอีกนิดนึงนะครับก็คือเป็นการลดค่าธรรมเนียมวิเคราะห์โครงการสูงสุดถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่ได้รับนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดต้นทุนทางการเงินให้กับ เอส เอ็ม อี ด้วยและก็มีเรื่อง เล็กๆน้อยๆนะครับจากทพวหรือ SME D Bank ก็คือมีบัตรกำนัลที่จะ มอบให้กับท่านมูลค่าจำนวนหนึ่งนะครับที่จะ เป็นสิ่งที่เชิญชวนท่านเข้ามาเติมความรู้ เติมโอกาสทางด้านการเติมทุนนะครับที่จะทำให้ ธุรกิจของท่าน ก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะแข่งขันกับ คู่ค้าหรือคู่แข่งขันในตลาดเดียวกันหรือในตลาดต่างประเทศได้ครับ